ต่อจากฝูงม้าลายก็คือ ฝูงควายป่า Wildebeest จำนวน 1,500,000 ตัว ตอนนี้ไฮยีน่าต้องปรับปรุงเทคนิคการล่าเหยื่อใหม่ ไฮยีน่ามองการอพยพจากประสบการณ์การล่าควายป่า Wildebeest นั้น มันจะต้องเลือกตัวที่อ่อนแอที่สุด มันวิ่งจากตัวหนึ่งไปยังอีกตัวหนึ่ง เพื่อทดสอบความอ่อนแอของแต่ละตัว เปรียบเทียบความเร็วแล้วเท่าๆกับเนื้อทราย ด้วยประสบการณ์และสัญชาตญาณจะบอกให้มันรู้ว่า ตัวใดเป็นตัวที่เหมาะสมที่มันจะล่า ควายหนุ่มตัวหนึ่งถูกไล่ออกจากฝูงของมัน ไฮยีน่าไล่เหยื่อยังไม่ลดละ ตอนนี้มันยังไม่ได้รับชัยชนะ ความเร็วของมันเป็นรองหมาป่าเท่านั้น ความเร็วของมันอยู่ระหว่าง 5-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในช่วงระยะ 3-4 กิโลเมตรนั้น มันมีความเร็วสูงกว่าอัตราของน้ำหนักตัว มันตั้งใจอย่างแน่วแน่ เพราะมันรู้ดีถึงผลที่มันจะได้รับว่าคุ้มค่ากับมัน ไหนไม่ช้า ควายหนุ่มก็เหนื่อยอ่อนและไปได้ไม่ไกลนัก มันไม่ใช่เป็นการฆ่าโดยการกัดที่คอ มันเป็นเพียงการกินเหยื่อทั้งเป็น ดูไม่ค่อยสวยงามนัก แต่ก็ดูจะได้ผล เชื่อกันว่าในเวลาอันรวดเร็ว ควายป่านั้นดูที่จะสิ้นชื่อและตายก่อนที่จะรู้สึกเจ็บปวดได้ซ้ำ มันใช้เวลาทั้งหมด 48 นาที ตั้งแต่เริ่มวิ่งไล่ ไฮยีน่ามีผลกระทบต่อจำนวนประชากรของควาย และช่วยฝูงควาย Wildebeest ที่รอดอยู่มีสุขภาพที่แข็งแรง สำหรับไฮยีน่า มันไม่ใช่เวลาที่จะเข้าปะทะกับลูกวัวป่าที่เกิดใหม่ ไม่จนกว่าในเวลาที่มีความหมาย การเฝ้าคอยของมัน ถูกดึงดูดไปยังซากวัวป่าที่มันได้ฆ่า บ่อยครั้งพวกมันจะต้องปกป้องซากจากแร้งผู้หิวโหยด้านบน ไฮยีน่าได้แบ่งการเข้ายามออกเป็นสองส่วน และฝูงแร้งก็ได้พุ่งเข้าหาส่วนที่เหลือ มันมีจำนวนมากและ1 ใน 4ของเนื้อก็ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นแร้งนิเวีย3ตัวก็ได้ปรากฏตัวขึ้น มันไม่คิดที่จะแบ่งอาหารของมันให้กับใครทั้งสิ้น จะงอยปากของมันเป็นอาวุธที่สำคัญ ซากศพถูกลดลงจนหมดไปต่อหน้าต่อตาของเรา ทันใดนั้น ไฮยีน่าอีกกลุ่มก็ได้ใช้ความว่องไวและขับไล่ฝูงแร้งไปซะ แต่เกือบจะไม่มีชิ้นส่วนของวัวอ่อนหลงเหลืออยู่เลย นอกจากเศษเล็กเศษน้อยสำหรับให้มันได้กัดแบ่งกัน ตัวเมียตัวหนึ่ง นำการต่อสู้มากกว่ามีความตั้งใจมากกว่า ตัวอื่นๆได้ชิ้นส่วนที่ขโมยคืนมาได้